วันนี้เรามาเปลี่ยนแนวกันบ้างทุกคนมาเป็นแนวแบบเกมบ้างดีกว่า Nintendo Switch สำหรับนดุจนี่นะก็เป็นหนึ่งในคนที่มีปัญหาในเรื่องของการเก็บแผ่นเยอะมาก คราวนี้เราก็ปัดปัดออนไลน์ไปไปเจอสิ่งนี้ขึ้นมาทุกคนนี่นะมันคือที่เก็บแผ่นเห็นไหมแล้วก็เก็บพวกการ์ดอะไรข้างบนเก็บจอยวางจอย และที่สำคัญมันชาร์จ Joy-Con ได้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวนี้เราพาทุกคนไปดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไรยังไงหน้าตาแบบไหนถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา อันนี้นะทุกคนมันก็คือกล่องของมันนะแล้วดูเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันมันยี่ห้อจริงๆมันเขียนว่า โอ วี โอ พอมาโผล่นี้ปุ๊บไม่เห็นจะเป็น โอ วี โอ เลยโธ่เอ้ยแต่ของตรงปกนะแต่ว่ายี่ห้อเนี่ยไม่ตรงไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมนะคะคราวนี้หน้าตาของมันเนี่ยนะคะก็จะเป็นลักษณะเหมือนชั้นวางใช่ไหมปกติเนี่ยคุณเก็บแผ่นที่ไหนกันใส่กล่องไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเวลาจะหาอะไรเงี้ยก็ต้องมานั่งเปิดก็แก๊กก็แก๊กทีละอันอะไรเงี้ยอันนี้นะเดี๋ยวมาดูส่วนประกอบเขานิดนึงด้านบนนะทุกคนจะเห็นเลยว่าเขาจะมีช่องเก็บแผ่นนะคะช่องเก็บแผ่นเนี่ยจัดได้ทั้งหมดสิบสองแผ่นเออนะทั้งหมดนะได้ทั้งหมดสิบสองแผ่นแล้วก็จะมีที่ชาร์จ Joy-Con นะคะทั้งหมดสี่อันซึ่งเวลาที่คุณเนี่ยเสียบ Joy-Con เข้าไปปุ๊บเนี่ยถ้ามันกำลังชาร์จอยู่มันจะเปลี่ยนเป็นไฟสีส้มคุณต้องดันมันดังแกลกทีหนึ่งนะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ชาร์จอยู่เนี่ยหรือชาร์จเต็มแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นสีเขียวนะคะแบบนี้ทางขวามือมันก็เลยมี ยู เอส บี Type C มาให้นะคะเพื่อที่จะชาร์จแบตเตอรี่แบบนี้นั่นเองแต่ว่ามันจะมี pain point นึงก็คือว่าพอมันอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันดูรกถ้าอยากให้มันมินิมอลหน่อยเนี่ยก็คือถอดสายทิ้งไปซะ <laughs> แล้วก็ชาร์จไม่ได้อันก็จะอีกเรื่องนึงนะแต่ถ้าเราใส่อย่างเงี้ยก็จะเป็นประมาณนี้ด้านข้างนะคะก็จะมีเขาเรียกว่าจริงมันเอาไว้แขวนจอยตัวเต็มของ Nintendo นะคะก็มาใส่ได้นะดูก็เอาจอย Xbox มาใส่แบบนี้หรือว่าคุณจะวาง Switch Lite อีกตัวนึงเนี่ยก็ทำได้แบบดูเหมือนกันนะคะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยนะตรงนี้เลยทุกคนเห็นไหมนี่มันจะสามารถใส่ตัว โอ แอล อี ดี เนี่ยเข้าไปได้เข้าไปวางจริงๆแล้วอ่ะเข้าไปวางเฉยๆซึ่งในในตัวเลือกที่เราให้เลือกเนี่ยมันจะมีทั้งเวอร์ชันที่เป็น โอ แอล อี ดี Display นะกับแบบธรรมดาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันต่างกันไงอาจจะต่างตรงอันนี้ป่ะขนาดนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะว่าเออมันอาจจะเท่ากันหรือเปล่านะดุก็ไม่เคยลองด้วยแต่ว่าถ้าเกิดดูจากกล่องเนี่ยนะทุกคนรู้ไหมว่าข้างหลังมันจะเขียนเลยว่าสำหรับ Nintendo โอ แอล อี ดี เนี่ยจะเป็นสีนี้นะก็คือสีเครื่องตัวเดิมเนาะแล้วก็สีขาวเป็นตัวนี้เห็นป่ะเออจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะให้เราเลือกเพราะเหตุผลว่าไอ้เนี่ยไม่เท่ากันก็เป็นได้นะอันนี้ก็ต้องไปลองดูว่ามันเป็นอะไรบ้างหรือว่าอันเนี้ยมันเหมือนมันใช้ได้สองอันหรือเปล่าเพราะตรงนี้มันเขียนว่า Storage stand for Original Nintendo Switch แล้วก็ Nintendo Switch โอ แอล อี ดี ทั้งคู่เลยดังนั้นมันควรจะใช้ได้เหมือนกันเท่ากันนะอันนี้ก็ไม่รู้กันว่าทำไมนะคะว่ามันจะให้เราแยกตอนเลือกทำไมและหลายๆครั้งก็แยกด้วยส่วนด้านหลังเนี่ยนะคะตรงนี้เราสามารถใส่แผ่นลงไปได้ตรงนี้เลยนะทั้งหมดเนี่ยคือสิบหกแผ่นแต่ไอคนใส่เนี่ย ทำไมมันไม่ใส่ด้านนี้ฮะ บ้าหรือเปล่า นี่เกมนะดุดนะถูกต้องหมดซื้อลิขสิทธิ์หมดนะนี่เพศทั้งนั้นเลยจ่ายตังค์เนี่ยอันนี้ power buy บ้านเรานี่แหละนะคะบางเกมดูไปซื้อจากญี่ปุ่นนะเนี่ยอันนี้อันนี้ซื้อที่ญี่ปุ่นอันนี้ตอนแรกเราดูมานั้นว่าอะไรปะโถมันคือนี่เลย Identity V อ่ะเป๊ะเป๊ะแบบเป๊ะนะคะเกมนี้แล้วก็มีนี่โคโนซุบะหลายคนบอกอะไรวะเนี่ยพี่มีเกมอะไรเยอะแยะนะคะ อีกเกมนึงนะเราคนไทยไม่ค่อยเห็นที่เวลาไปญี่ปุ่นนะมันมีเกมเยอะมาก นี่ไอ้มดแดงนี่ วี สาม ป่ะเกิดทันไหม โคตรสนุกเลยอันนี้สนุกจริงแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดนะสนุกมากเธอนะอันนี้ก็ซื้อที่ไทยเนี่ยแล้วก็พิกมินก็กราฟิกดีนะส่วน Digimon Survive ฉันมานั่งรีวิวเกมทำไมเนี่ยคือเรารู้สึกว่า เนี่ยไหมมันสวยไหมเห็นไหมเข้าใจไหมคนทำเข้าใจใช่ไหมต้องทำอย่างนี้นะ ไม่ได้เรื่องนะทุกคนต้องให้นดุดออกโรงอยู่เรื่อยเลยเนาะเออทำไมเด็กสมัยนี้นะเขาบอกคนที่พูดคำว่าเด็กสมัยนี้คือคนที่ แก่ เนี่ยเวลาเวลาไลฟ์ TikTok มีคนถามพี่อายุเท่าไหร่เราบอกอายุห้าสิบไม่มีใครเชื่อ งั้นพี่อายุยี่สิบสามก็ไม่เชื่ออีกงั้นพี่อายุสามสิบก็ไม่เชื่ออีกคือพูดอะไรก็ไม่เชื่อสรุปแล้วต้องบอกตัวเลขเท่าไหร่ถึงจะพอใจคนใน TikTok ห้าสิบสองไม่เชื่อสี่สิบไม่เชื่ออมตะ คนไม่ใช่แวมไพร์ปะโถ ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยเราว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราคิดว่าก็ตอบโจทย์คนที่มีพื้นที่จำกัดแล้วก็ไม่ต้องไปวางเรียงๆกันแบบให้มันดูรกๆไปหมดอะไรเงี้ยพอเรามาวางจัดเข้าที่ปุ๊บเนี่ย เออมันก็สวยดีเหมือนกันส่วนวัสดุเนี่ยสำหรับเรานะธรรมดาไม่ได้ไม่ได้แข็งแรงพิเศษไปกว่าใครหรือว่าแน่นหนาไปกว่าใครหรอกแต่ว่าเนี่ย มันไม่ได้แบบโครมลงมาได้ง่ายๆเหมือนกันนะคะแต่เวลา พลาสติกก็ ก็ระดับหนึ่งระดับหนึ่งนะคะแต่ไม่ได้ไม่ได้แข็งเวอร์ขนาดนั้นด้วยราคาของเขาที่เราสั่งมาเนี่ยประมาณเก้าร้อยบาทแต่ตอนนี้นะดุดเห็นมันขายอยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาทปะโถเอ้ยฉันซื้อแพงกว่าตั้งเยอะดังนั้นเราคิดว่าถ้าใครอยากได้ในแนวนี้ก็ลองไปได้ตามลิงก์ที่ดุดทิ้งไปให้ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรคุณก็ไปซื้อกันเอาเองนะคะส่วนสองคันนี้ทุกคนต้องถามแน่คืออะไรฉันพูดให้หมดเลยนะนี่คือรถ Mario Kart ชื่อว่า Mario Kart Live นะคะคือตัวมันจะมีกล้องอยู่นะคะแล้วก็เล่นกับ Nintendo ได้นะก็คือเอา Nintendo เนี่ยบังคับเขากำหนดสนามขึ้นมายังไงเดี๋ยวว่างๆเนี่ยรีวิวให้แล้วกันนะนะอ่ะใครอยากได้ไอ้แบบนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันเข้าท่าไหมทุกคนคิดว่ามันโอเคไหมกับการที่มีที่เก็บแบบนี้เนี่ยมันดีหรือเปล่านะคะก็ลองคอมเมนต์บอกนดุดได้นะคะว่ามันดีในสายตาคุณหรือไม่แต่สำหรับเรานะเราว่ามันดีนะมันดูเป็นสัดเป็นส่วนดีคือ Nintendo เนี่ยต่างจากเขาเรียกว่าต่างจาก PlayStation โดยสมบูรณ์แบบก็คือเกมส่วนใหญ่เขาจะแบบเนี้ย Kirby จังอะไรเงี้ยน่ารักอะไรเงี้ยนึกว่าจะมีความแบบน่ารักเป็นพิเศษดังนั้นใครที่อยากจะได้ก็ซื้อเลยละกันนะฮะนดุดไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะโอยาสุมิค่ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย